ได้โปรดอย่าเอาเขาไปเลยเขายังเด็กอยู่เขายังเปลี่ยนตัวเองได้
ผมขอโทษ ผมไม่เคยทำให้แม่ภูมิใจ
ผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
มาออกรายการพี่
ปื๊ดฟังพี่นะไม่ใช่พี่ที่น้องต้องขอโทษแต่เป็นสังคมที่เขาคอยจับตาดูน้องกันอยู่นะ
หมายถึงสังคมไหน
แล้วปื๊ดรู้ไหมว่าไม่มีใครเขาเห็นด้วยกับปื๊ดเลยนะนี่นี่นี่ดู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 นี่คอมเมนต์แรก ไอ้เหี้ย
แต่ผมไม่ใช่ทนายผมเตะปากมันไปแล้วพี่ดุม
น่วง
ดวง
ดูเหมือนโซเชียลจะตัดสินแล้วว่าน้องเป็นคนผิดมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมล่ะหืม
นั้นผมขอคุยกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายหน่อย
ตอนนี้ทีมงานกำลังติดต่อสายไปหาคุณแม่ของปื๊ดอยู่นะครับฮัลโหลฮัลโหลคุณแม่มีอะไรจะพูดกับลูกชายหรือเปล่า
ฮัลโหลแม่ปื๊ดอยากจะขอโทษ
อุ้ยดูสิหมดเวลาแล้วนั่นเราขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่ดวง